Kamisato
Lakoi Play สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นรีวิวไอดีตอนที่ 162 นั่นเองนะฮะ ก็มาดูกันว่า patch ใหม่จะมาก่อน หรือว่ารีวิวไอดีเนี่ยจะถึงตอนที่ 200 ก่อนนะครับ ทายว่าอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็น patch ใหม่มาก่อนนะ คิดว่าไม่น่าทำได้ถึงอีกกี่ตอนอะ40 ตอนนะครับ 40 ตอนปกติก็น่าจะประมาณสัก 2 เดือนไหมหรือเดือนครึ่ง patch ใหม่ก็น่าจะมาได้แล้วนะครับ ถึงตอนนั้น สำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็น ID ปลายักษ์นะครับผมนี่เลยนะของคุณ Eden X นะฮะ จะเป็นเมียคุณเย่หลัน <laughs> จะว่าไปคุณเย่หลันก็ดูมีลุคแบบ <laughs> มีลุคว่ามีเมียได้อยู่นะ โอเค เป็น ID ปลายักษ์นะ Kokomi C1 ปั้นเต็มนะ เรามาดูว่าจะโหดขนาดไหนนะครับ แล้ว ID นี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ แล้วฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์รีวิวไอดีหรืออยากดูคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับ อย่างเช่นล่าสุดเมื่อวานเนี่ยก็ปล่อยเรื่องการปั้นตัว 101 ไป เดี๋ยวว่าจะทำคลิป 101 อีกแบบ 2-3 เรื่องอะนะ ซึ่งบางเรื่องก็ยังคิดไม่ออกนะ ก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับ โอเค มาดูกันเลยดีกว่าว่า ID นี้มีอะไรบ้างนะครับ ตัวละคร โอ้โหอวยจริงๆนะฮะ Kokomi โมนานะ นี่มัน ID ซุปเปอร์น้ำ โอ้โห ทั้ง ID มีแต่ 5 ดาวตัวน้ำกับฉีฉี 1 ตัว เฮ้ย ยังเจ๋ง <laughs> คือรู้ว่ามี Kokomi แต่ไม่รู้ว่ามีตัวเดียวนะ แล้วมาดูช่องเก็บของกัน ไอ้ยา มีหอกไรเดนด้วยอ่ะ เฮ้ย มายังไงวะเนี่ย โอ้ หอกไรเดนมาเพราะเขาจะเปิดโดนัทให้ Kokomi แต่ว่า เฮ้ย สุดยอดทุกคน หอกไรเดนหลุด rate แบบหอกไรเดนหลุดอะแบบหลุดได้อะนึกภาพไหม คือใครจะไปคิดว่าจะมี ID ที่แบบ หอกไรเดนเป็นสิ่งที่แบบปริศนาหลุด rate อะเพราะว่าอยากได้โดนัทมาอวย Kokomi อะโอ้สุดยอดนะหนึ่งเดียวในใจเลยนะฮะ โอ้โห อวยน้องปลาจริงๆ นอกจากหอกไรเดนเนี่ยก็มีดาบ Skyward Blade อยู่ที่เบนเน็ตนะซึ่งผมว่าดีมากนะ เป็นดาบที่ผมชอบที่สุดแล้วล่ะของเบนเน็ตเพราะว่ามันมี balance ระหว่างพลังโจมตีกับฟื้นฟูพลังงานที่ดีนะคือพลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยก็แรงกว่าดาบสีดาวทั่วไป แล้วก็ได้ฟื้นฟูพลังงานเยอะมากด้วยนะครับ แล้วก็มีดาบอาโคมารุนะครับ ขัด 3 นะ อยู่ที่ดีลุกเวล 90 อาวุธน่าสนใจหลายชิ้นนะ มี The Cash อยู่แต่ว่าคงไม่ได้ใช้มั้ง เพราะว่าเซียงหลิงเนี่ยถามว่าเซียงหลิงใช้อันนี้ได้ไหมเซียงหลิงใช้ได้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้แบบมันไม่ได้ดีขนาดนั้นอะเพราะว่า ผมไม่แน่ใจดีไม่ดี The Cat อาจจะแรงกว่าด้วยซ้ำเพราะ The Cat คือบวกความเสียหายไม้ตายตรงๆเลยอะแบบ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์อะถ้าขัด 5 ใช่ไหม แต่ว่าหอก Engulfing เนี่ย คือหลักๆเนี่ยที่มันจะล้นๆเลยก็คือ Energy Recharge นะครับ แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมา พอได้เหรอมั้ง 28% ถ้าเกิดเซียงหลิง Energy Recharge 200% ก็จะได้โจมตีเพิ่ม 28% แล้วก็ ระหว่างกด burst ก็จะได้เพิ่มอีก แต่ที่ผมไม่แน่ใจเนี่ยก็คือเวลา 12 วิหลังจากปล่อยไม้ตายเนี่ยเราจะได้ฟื้นฟูพลังงานเพิ่มใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่าพลังโจมตีที่มันเพิ่มมาจากส่วนเนี้ยมันถูก snapshot เข้าไปในตัวของ burst ด้วยหรือเปล่านะ ซึ่งถ้ามันไม่ได้ snapshot เนี่ย ก็จะทำให้อาวุธชิ้นเนี้ยมันคุ้มค่ากับเซียงหลิงต่ำลงนิดหน่อยนะครับผม ถ้ามี plan จะปั้นไรเดนอยู่แล้วก็ อัพอาวุธไว้ได้แต่อาวุธเวล80 แล้วอะก็ใช้ยาวๆไปก็คงไม่เสียหายนะ ทีนี้เอามาไล่ดูตัวละคร Kokomi ถือ prototype amber นะฮะ ขัด 4 artifact เป็น เซตหลักของ Kokomi เดี๋ยวมาดู artifact กันดีกว่าว่าขนาดไหน ขนนกนะครับ อ้าว ขนนกไม่มี ขนนกไม่มีอันนี้เลยอะไม่มี HP เปอร์เซ็นต์เลย ขนนกต้องหาดีกว่านี้แล้วเนี่ย ขนนกต้องเปลี่ยนแล้วผมว่า เนี่ยต้องประมาณเนี้ยเนี่ย มีพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตเห็นปะพลังโจมตี Kokomi มันต้องเน้นพลังชีวิตหนักๆไปเลยอะแต่ขนนกเนี่ยมันมีความแรง cri ซึ่งเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะ ว่าอันนี้คุ้มกว่า แล้วก็ตอนอัพอะก็ภาวนาให้มันอย่าไปลงความแรง cri นะ มีอันไหนอีก ถ้าเป็นหลักๆอะผมจะหาพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์นะ อย่างอันเนี้ยอันนี้ก็ได้นะพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ นี่ก็พลังชีวิตเปอร์เซ็นต์เห็นปะ อันนี้ก็พลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ แล้วพยายามหลบอัตรา cri เอาไว้อะอย่างเงี้ยอัตรา cri ก็ไม่ค่อยชอบละ อันเนี้ยจะคุ้มกว่า แต่เนี้ยคุ้มสุดเพราะว่าเนี้ยมันเปิดมามี4อันเลย มันมีโอกาสที่จะดันพลังชีวิตไปได้เยอะมากนะอันเนี้ย ผมลองบวก4ให้ได้ไหม ไหนๆก็อวย Kokomi อยู่แล้วอะ เดี๋ยวนะ มี artifact เยอะไหมอะ ผมลองบวก4ให้นะ <laughs> อยากโซนไม่ใช่หรอก เฮ้ย ได้ว่ะเนี่ยโอ้โหสุดยอด <laughs> นี่ไงเนี่ยอย่างเนี่ยคือที่ผมจะสื่อขึ้นเนี่ย ถ้าเดี๋ยวอัพบวก8บวก12บวก6ได้พลังชีวิตเปอร์เซ็นต์เพิ่มอีกนะ ผมบอกเลยขนนกอันเนี้ย แหลมกว่าอันนี้แน่นอนนะ อันนี้ไม่เท่าไหร่ฟื้นฟูพลังงานนิดเดียวเอง นะทีนี้ดอกไม้ ดอกไม้เนี่ยพอได้เห็นไหมพลังชีวิต 8% โจมตี 10% เนี่ยพอได้เพราะโจมตีก็ถือว่าพอมีประโยชน์อยู่ แต่มันก็ไปลงความแรงคลิ1ครั้งซึ่งก็น่าจะปรับได้เช่นกันนะแต่ว่าดอกไม้ดอกอื่นไม่มีให้เลือกเท่าไหร่ หัวเป็นโบนัสการรักษานะที่ไม่มีพลังชีวิตเห็นไหมคือ Kokomi เนี่ยเราต้องมองหาพลังชีวิตเหมือนมองหา cri rate อะ ถ้าอันนี้คือถ้าอยากจะปั้นให้สุดนะ เราก็หาต่อได้แต่ว่าชิ้นอื่นก็ไม่มีละที่เป็นโบนัสรักษาก็ไม่เป็นไรอ๋อนี่ไงมีอันนี้อยู่ อันนี้พลังชีวิต269ก็นิดเดียวนะ ก็อันนี้โจมตีเยอะกว่าก็ใช้อันนี้ถูกแล้ว นะแล้วก็อันต่อไปเป็นถ้วยพลังชีวิตที่มีออฟรองเป็นพลังชีวิตเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างผ่านอยู่แล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีคลีมีพลังโจมตีด้วยก็ถือว่าได้เลยนะ แล้วก็ไม่มีถ้วยอื่นแล้วโอเคแล้วก็สุดท้ายเป็น พลังชีวิตนาฬิกาพลังชีวิต ผมคิดว่าจริงๆนาฬิกาเนี่ยใช้อันที่มัน ตรงเซตไปก็ได้นะอันเนี้ย แต่อันนี้ก็ดีกว่านะอันนี้ได้ฟื้นฟูพลังงานด้วยแล้วก็ได้พลังชีวิตตั้ง700กว่าก็ถือว่าผ่าน ก็ประมาณนี้นะวิธีดู artifact ก็ประมาณนี้คือเราใช้อันไหนก็เน้นอันนั้นอ่ะ crit rate ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับอีกอย่างนึงที่ Kokomi ชอบคือฟื้นฟูพลังงานนะแต่ถ้าเล่นตีสองน้ำก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร อ่ะต่อไปซิงชิวเวล90ถือเฟลเนียสขัด3ใส่4 emblem C6 โอ้จัดเต็มใช้ได้หุยฟื้นฟูพลังงานเยอะจัดนะครับผม259เยอะไปปะเนี่ย ผมว่าถ้าเล่นกับ Kokomi เยอะไปนะแต่ถ้าเล่นกับเซียงหลิงอะไรเงี้ยก็ จริงก็เยอะไปอยู่ดีอะคือขนาดถอดนาฬิกาออกยังเหลือ200กว่าผมว่าเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนมันโจมตีได้เลยอะถ้าเป็นโจมตีที่มีแบบมีฟื้นฟูพลังงานอยู่เป็นออฟรองก็ได้นี่อันนี้น่าอัพนี่มันโจมตีเห็นปะชำนาญธาตุความแรงคลิแล้วก็โจมตีอีกอันหนึ่งอันนี้น่าอัพนะครับ ก็ลองอัพมาได้นะ โอเคอ่ะต่อนะ ฟิชเชล80ถือสตริงเลตแล้วก็90โหฟิชเชลปั้นเต็มมากเลยอะเล่นคู่ Kokomi น่าจะเก่งมากเลยเนี่ย โหฟิชเชลตัวนี้เก่งนะถึงว่า
別の天中中に分け与えられた楽園。
ความแรงคลีจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ น่าจะคัด artifact ได้มากกว่านี้นะถ้วยเนี่ยก็ยังดูกลางๆอยู่ฟื้นฟูพลังงานนี่ฟิชเชอร์ไม่ค่อยเน้นนะ ไม่เน้นเลยหมวกอัตราคลีดีแล้วนะหมวกนี้ผ่านนะสำหรับผมได้ความแรงคลีนิดหน่อยก็ผ่านละ ดอกไม้เนี่ยไม่ดีเลยดอกนี้ไม่ดีเลยมันชำนาญธาตุเยอะเกินไปอ่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อัตราคลีไม่ได้เลย ขนนกนี่ก็ กลางๆนะ6 เต็ม 10เพราะว่ามันฟื้นฟูพลังงานเยอะไปสำหรับฟิชเชอร์นะ ยังได้อีกเยอะเลยเรื่อง artifact อ่ะ ดีลุกนะครับผม โอ้ดีลุกนี่น่าจะเก่งใช้ได้ฮะโอ้ดีลุกอัตราส่วนดีนะดีมากๆเลยแล้วดาบดีด้วยนะครับ ไอดีนี้ก็เล่นตี้ดีลุกได้เลยนะครับ เจ้าของไอดีถามว่าเซียงหลิงกับดีลุกบ้านตัวไหนดี กลัวจะทับกันจริงๆอ่ะมันได้ทั้งคู่นะครับจริงๆผมแนะนำว่าต่อให้มีดีลุกอ่ะปั้นเซียงหลิงไว้ก็ดีเพราะว่า เซียงหลิงมันทำสิ่งที่ดีลุกทำไม่ได้ก็คือการแปะไฟจากนอกสนามนะครับและยิ่งมีอาวุธ5ดาวแล้วเนี่ย artifact ก็จริงๆอ่ะก็คือ artifact ไม่ต้องฟาร์มเพิ่มก็ได้คือใช้เซต emblem ก็ได้หรือสลับกันใช้กับดีลุกก็ได้นะครับ จริงๆอ่ะถ้าเป็นอาวุธชิ้นเนี่ย ใช้เซต emblem น่าจะคุ้มมากๆเพราะว่ามันก็จะได้ Energy Recharge เพิ่มทำให้ตัวออฟอาวุธเนี่ยมันไปได้มากกว่าเดิมด้วยนะฮะ เนี่ยอันนี้มันแค่150เองถ้าใช้เซต emblem มันดันไปถึง200อ่ะ แต่ผมคิดว่านาฬิกาโจมตีนะไม่ใช่นาฬิกาฟื้นฟูพลังงานผมคิดว่าหานาฬิกาโจมตีแล้วก็เป็น หาออฟดองฟื้นฟูพลังงานเยอะๆก็น่าจะไปถึง200ได้อยู่นะเพราะแต่ละชิ้นเนี่ยก็ไม่ได้มีฟื้นฟูพลังงานเลยเท่าไหร่เลยนะครับ เซียงหลิงปั้นได้นะผมแนะนำนะอันนี้คือคำตอบนะแล้วก็ เบนเน็ตเอามาดูเบนเน็ตกันอันนี้เป็นตัวที่เจ้าของ ID specify มาว่าอยากให้แนะนำวิธีปั้นนะ ซูโครสไม่น่ามีอะไรเนาะซูโครสก็สี่ลมปกติ เปยโถนี่ใส่เซต emblem จะเก่งที่สุดแต่ว่าดูแล้วยังไม่มีนะยังไม่มี มีถ้วยไฟฟ้าไหม มีถ้วยไฟฟ้าไหม อ๋อยังไม่มีจริงด้วยเฮ้ยมีเนี่ย ถ้วยเนี้ยถ้าเกิดไม่มีถ้วยอื่นเนี่ยถ้วยเนี้ยเอามาใช้ได้นะคือถ้าเป็นถ้วยตรงเซตของตัวสับ DPS อ่ะถ้าเป็นผมผมอัพนะเพราะว่าผมไม่ได้คำนึงออฟรองขนาดนั้นคือออฟหลักมันตรงแล้วอ่ะแล้วออฟรองไปหาจากชิ้นอื่นเอา ประมาณนี้ไปหาจากชิ้นนอกเซตเอา หมวกก็มีอันดีๆแล้วด้วยนะครับ ไปโถนี่มีแววอยู่นะมีแววเก่งอยู่ เล่นกับ Kokomi กับฟิชเชอร์ซูโครสอย่างเงี้ยโอ้โหมันแล้วถ้าเปิดคาซึฮะมาด้วยเนี่ยโอ้โหมันจัดๆเลย อ่ะแล้วอ่ะมาดูที่เบเนตเนี่ยผมถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ใช้ดาบอันนี้เหมือนกัน ก็ดีที่สุดแล้วนะเท่าที่ดูใน ID มาอันนี้ดีที่สุดแน่ๆก็อัพ90เลยนะแนะนำอัพดาบ90ไปเลย แล้วก็ artifact ก็ถูกแล้วนะ นาฬิกาฟื้นฟูถูกแล้ว แล้วก็เน้นฟื้นฟูไปเลยนะโอ้มีหมวกโบนัสรักษาด้วย โอเคเบเนตทำดีแล้วนะ ทำดีแล้วไม่ต้องแก้อะไรเลยนะ แล้วก็มีโมนาเริ่มเวลน้อยแล้วที่เหลือ โอเคตี้ที่น่าเล่นเนี่ยก็คือตี้ที่มี Kokomi อยู่ในตี้ทุกรูปแบบนะซึ่ง Kokomi เนี่ยอยู่ได้หลายตี้ด้วยหนึ่งคือตี้เทเซอร์ตี้นี้เพราะฉะนั้นถ้าตี้นี้น่ะปั้นตัวไหนเพิ่มดีก็2ตัวหลังเปิดโถกับซูโคสยังไม่เต็มก็หา artifact ให้เปิดโถได้นะน่าจะเก่งเลยอ่ะน่าจะเก่งเลยแรงเลยอ่ะเพราะตี้เนี่ยมันเจ๋งตรงที่ว่า Kokomi มันเป็นตัวยืนตีอยู่แล้วแล้ว ID นี้เนี่ยเป็น Kokomi C1 ซึ่งเหมาะกับการยืนด้วยนะ damage ก็จะผสมผสานกันได้ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็ ตี้นี้แน่นอนตี้นี้ก็เล่นได้นะตี้นี้ดีลุกก็จะนำทีมหรืออีกหน่อยถ้ามีเซียงหลิงเนี่ยก็เป็นเซียงหลิงได้เช่นกันนะ โอเค ตัวที่ปั้นสุดเนี่ยมีแค่ Kokomi ตัวเดียว ก็จะจัดตีได้ประมาณนี้แหละแต่ถือว่าครอบคลุมแล้วนะ ขาดอะไรบ้างไอดีนี้ก็เป็นตัว DPS น้ำแข็งกับตัวลมซึ่ง อายากะกับคาซึฮะเนี่ยจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ทั้ง2ตัวเลยผมใช้คำนี้แล้วกันตอบโจทย์ทั้ง2ตัวเลยนะครับ แต่ถ้าต้องเลือกอะถ้าต้องเลือกมาตัวใดตัวหนึ่งอะเลือกตัวไหนดี ก็ ผมคิดว่าถ้าอยากจะเน้นเคลียร์ Abyss ง่ายๆนะถ้าอยากจะเน้นเคลียร์ Abyss ง่ายๆผมเลือกอายากะเพราะว่า DPS น้ำแข็งเนี่ยจำเป็นแล้วก็ ID นี้เนี่ยถ้าเกิดไปเจอมอนที่เป็นแบบ อย่างเช่นอะไรอะ อย่างเช่น Abyss ปัจจุบันเนี่ยไอห้องล่างที่เป็นตัวโล่น้ำอ่ะ ก็จะไม่มีตัวเล่นนะโรซาเลียก็ยังไม่ได้ปั้น โรซาเลียเวล20เอง ก็จะไม่ค่อยมีตัวเล่นอ่ะ ถ้าอยากจะเล่นตี้น้ำแข็งมันก็จะไม่มีตัวที่แบบเป็นตัวนำเพราะฉะนั้นอายากะจะตอบโจทย์กว่าแต่ถ้าอยากจะดัน Kokomi ไปให้สุดอยากจะให้ตี้ Kokomi เนี่ยดันแล้วดันอีกเป็นสายอวยอย่างเงี้ยนะผมก็เชียร์ว่าเป็นคาซึฮะแล้วแต่จุดประสงค์นะถ้าตอนนี้เคลียร์ Abyss ดาวเต็มแล้วอะผมคิดว่าคาซึฮะน่าจะดีกว่าแต่ถ้า Abyss ดาวไม่เต็มแล้วอยากดาวเต็มอะคิดว่าอายากะน่าจะช่วยได้มากกว่าเพราะว่าน้อยตี้เทเซอร์เนี่ยมันใช้ซูโคสได้ไง แล้วอายากะเนี่ยก็ เอาจริงมันเล่นคู่กับ Kokomi ได้ด้วยอะ คือถ้าได้อายากะมาเนี่ยมันสามารถเป็นตี้เซียงหลิงหนึ่งตี้ อย่างเงี้ยแล้วก็ตี้ Kokomi อีกตี้หนึ่งได้เช่นกันความยืดหยุ่นของการจัดทีมจะมากขึ้นนะแต่คาซึฮะเนี่ยมันจะมาดันตัวที่เราปั้นมาแล้วเพราะฉะนั้นไอดีเนี่ยคาซึฮะก็จะดันได้แค่ Kokomi แต่คาซึฮะก็อาจจะแบบ เอาจริงคาซึฮะก็อยู่ตรงนี้ได้เหมือนกัน มันก็จะได้2ตี้เหมือนกันนะสมมุติถ้าเป็นคาซึฮะมาอย่างเงี้ย เห็นป่ะตอนเนี้ยตำแหน่งที่ทับมันอยู่คือซูโครสเห็นป่ะ คือถ้าคาซึฮะมาแทนตี้ใดตี้หนึ่งอ่ะ ก็อัปเกรดขึ้นเหมือนกัน มันก็อยู่ที่ว่าจริงๆหูแต้มสูสีมากว่าจะเลือกอายากะหรือคาซึฮะดีแต้มสูสีสุดๆไปเลยนะ มันอยู่ที่ว่าแบบสมมติ Abyss รอบหน้าอ่ะถ้าอวยน้ำแข็งอ่ะอายากะจะเก่งกว่าแต่ถ้าสมมุติมันอวยธาตุไฟขึ้นมา ตี้นี้จะเก่งกว่าทันทีนะแล้วก็ไอ้คาซึฮะจะดูดีขึ้นทันที ทันตาเห็นเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละก็แล้วแต่แบบจังหวะ Abyss ด้วยแล้วแต่ความอวยของเจ้าของไอดีด้วยแต่สำหรับผมคือตัวไหนก็คุ้มนะ ก็ถ้าดูจาก line up อาวุธเนี่ยคาซึฮะก็จะได้เปรียบเรื่องดาบนิดๆเพราะว่า ดาบ4ดาวของอายากะเนี่ยต้อง craft เอาแต่ของคาซึฮะเนี่ยมีอยู่แล้วนะ Iron Sting นะ ก็มีอาวุธรออยู่แล้ว ประมาณนี้ผมก็พูดไปในเชิงแบบวิเคราะห์ให้ทั้ง2ตัวก็คิดว่าน่าจะ เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจเปิดของเจ้าของ ID ได้นะครับแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นผมให้ฟันธงเลยนะ ID นี้นะผมเลือกอายากะ ผมเลือกอายากะเพราะผมรู้สึกว่ามันในเนี่ยมันแบบเติมเต็มส่วนที่ขาดจริงๆอ่ะ โอเคก็คิดว่าค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะสำหรับการดูตัวละครดู artifact แล้วก็แนะนำคำถามที่เจ้าของ ID ถามมานะครับก็คือทุกครั้งที่ได้รีวิว ID เนี่ยผมจะให้พิมพ์มาให้หมดเลยว่าเหมือนอยากได้คำตอบเรื่องอะไรบ้างหรือมีอะไรที่อยากให้รู้อะไรเงี้ยซึ่งก็จะเอามาพูดนะทีนี้เนื่องจากว่า Abyss ยังไม่ได้เล่นจริงๆอยากลองลง Abyss ชั้น12นะแต่ว่าเสียดายว่า ยังไม่ได้เล่น ถ้าเล่น4ชั้นเลยเนี่ยก็จะนานเกินไป <laughs> เรามาดูกันดีกว่าว่า ID นี้ผ่านได้แล้วกี่ดาวนะครับผม17ดาวอ้าวไม่ได้เล่นนี่หว่า อ้าวไม่ได้เล่นเลยนี่หว่า โอ้เพิ่งเริ่มเล่น Abyss เลย เฮ้ยผมว่าไอดีนี้ผมคิดว่าผ่านชั้น11ได้เลยนะจริงๆ อ่ะผมพูดถึงชั้น11นะชั้น11เนี่ยก็เล่นตี้ซูโครสฝั่งหนึ่งแล้วก็เอาตี้ที่ freeze ได้อะแบบน้ำแข็งอะ Kokomi โรซาเลียเนี่ย ไปลงอีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยนะหรือเล่นตี้ Electro Charge ฝั่งหนึ่งแบบเทเซอร์แล้วก็เล่น เซียงหลิงซูโครสอีกฝั่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคิดว่าผ่านได้แน่นอนอ่ะผมคิดว่าผ่านได้แน่นอนเพราะว่ามันมีดีลุกด้วยไงเอาดีลุกแบกชั้นหนึ่ง Kokomi แบกชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ไม่เป็นไร ก็ แต่ผมอยาก test Kokomi อยู่ดีอ่ะเราไปลอง test ใน ดันที่มันอวยธาตุน้ำกันดีกว่า นี่คือดัน artifact ไฟนั่นเองนะครับดันที่หลายคนอาจจะไม่ได้ลงนานแล้วนะครับวันนี้เราจะมา test กันว่า Kokomi ยืนตี C1 แรงแค่ไหนนะครับผมมา ป๊าบป๊าบ นี่เอาเบนเน็ตมาหวดด้วย
姿を見せよ。
นี่มาแล้วเอาเบิร์ดไปเลยอยากเห็น damage ปามปามปาม
騒乱の憩い、海のちぎりよ。
ปามปามอุ้ยเมื่อกี้10,000ติดละเหยโอ้โอ้มีดาบซิงชิวด้วย ว้าวว้าวลื่นไหลลื่นไหล ลื่นไหลโอ้ยกระเด็นกระเด็น <laughs> เอ้ยกระเด็น แต่เลื่อนไม่ลดเลยนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ set combo ใหม่นี่นี่ นี่
影のカラス。ご安心を。
นี่ นี่ นี่ตีตี ตี เพิ่ม damage ตีตี
深海の加護。
ดูความลื่นไหลนี้ซะก่อน ดัน artifact ไฟนี่กลายเป็น โจ๊กอะกลายเป็นโจ๊กเลยอะ ง่ายไปหมด damage มันมาจากซิงชิวหรือมาจาก Kokomi วะเนี่ย <laughs> damage มาจากดาบน้ำหรือเปล่า โคโคมิลองตีสดดูดีกว่ามา
あれ狂いなさい。
เอ้าตีทีเดียวก็ตายแล้วอะ โอเคก็ ชนะแล้วนะครับง่ายไปนิดนึงเดี๋ยวเราไปลองอีกดันหนึ่ง ตอนนี้เรามา test อีกดันหนึ่งนะครับอันนี้เป็นดัน artifact ใหม่ล่าสุดนะครับเป็นมอนหุ่นยนต์น่าจะอึดกว่าเมื่อกี้ มา
手強いですね。
โอเคเก็บพลังงานก่อนนะ อ่ะเฮ้ย ping อะไรอ่ะเฮ้ย
断罪の名によ。
เมื่อกี้มัน ping แป๊บนึงนะฮะ ไม่เป็นไรเรายังไม่ตาย
形は
พลังงานไม่มา <laughs> พลังงาน Kokomi ไม่มา ยืนแทงไปก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ซิงชิว ซิงชิวนี่แบบพลังงานน้ำเยอะมาก
ご助力を。夜の剣。海のちぎりよ。
มาโอ้ burst เบนเน็ตหมดพอดีนี่นี่ มันประมาณ 5,000 เนอะฟองสบู่แตกเท่าไหร่ดูดิ ฟองสบู่แตก 8,000 อ๋อมันเป็น damage กายภาพนี่ คือมันก็ไม่ได้แบบแรงมากมายอะไรนะแต่มันก็คือไม่ตายไง
ご安心を。
มันคือไม่ตายแน่ๆนะ ลองใหม่ลองใหม่หวดเบนเน็ตแล้วกด
深海の加護だ。
นี่ 5,800 5,700ฟองสบู่นี่คือ 8,900 ตลอดวิยืนแทงหุ่นได้ด้วยอ่ะเฮ้ย burst หมด burst หมด
慎重に。
เอ้ย ตายเลยเหรอ โอ้ทดสอบแทงซะหน่อยโอ้โห ไม่ได้ตีเลยกระเด้งจนตายเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหผมโดนเจ้าของไอดีทุบหลังแน่เลย โอ้ my god ตัวอื่นแบกหน่อยแบกหน่อยเร็วฆ่ามันแก้แค้นให้ Kokomi หน่อยเย้ โหซิงชิวดาบน้ำ 5,000 อยู่ในวงเบเน็ตใช้ได้เนี่ย โอ้ยเรา Kokomi ตายโอ้ my god โอเคก็ฟาร์มไป2ดันนะครับเอา Kokomi มาชุบชีวิตก่อนนะก็สุดท้ายเนี่ยไอดีนี้เนี่ยผมคิดว่า artifact ที่น่าฟาร์มก็คือเซต emblem เพราะว่าเซียงหลิงนั่นแหละเซียงหลิงคือหน้าปั้นเพิ่มมากนะครับแล้วคือ artifact มันก็ไม่ได้เต็มทุกชิ้นเห็นไหมน่าหาเซต emblem ใหม่ให้สุดๆไปเลยนะครับ ไหนมาลองดูซิมีแบบถ้วย damage ไฟอยู่หรือเปล่า damage ไฟไม่น่ามีนะ เนี่ยไม่มีนะมีโหมด crit rate ไหม โหมด crit rate ก็ไม่มีเนี่ยฟาร์ม emblem ใหม่แน่นอนและโรซาเลียเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าปั้นมากๆของ ID นี้นะ เพราะฉะนั้นก็2ตัวเนี้ยเซตเดียวกันนะ ก่อนปิดทิ้งท้าย เพื่ออะไรเดียเขาเรียกอะไร เพื่อไถ่โทษที่ทำ Kokomi ตายเมื่อกี้เดี๋ยวจะฟาร์ม artifact เซตนี้ให้1ครั้งนะครับ มาดูกันดีกว่าเนื่องจากว่ามอนมันธาตุสายฟ้าผมเลย official ออกไปเปลี่ยนเป็นซูโครสแทนนะครับ ก็มันก็ซูโครสมันก็ไม่ได้ buff damage ธาตุเยอะขนาดนั้นนะเอามาดูกัน Kokomi พลังงานหมดด้วย แต่เราไม่กลัวอยู่แล้ว เราจะไม่ตายเป็นรอบที่2แน่นอน
ご助力を。
มาเลยชนมาเลยโอ้โหชิวๆเอาเปลี่ยนผิดตัวโทษโทษโทษ
超拡散形態、安全距離
นี่เอาลมไปนี่นะนี่นะ
確認。ふっはっ。
นี่นะ Kokomi มาแล้วครับยืนตียืนตี ยืนตี ชิวๆมากชิวมาก
へいやっ
ชิวสุดๆเอาใหม่ซิงชิวเบนเน็ตด้วยเบนเน็ต
せい。
みんながそばにいてくれれば。
ซูโคสพัด
吸引テスト開始。
Kokomi
ご安心を。
เบิร์ดนี่แล้วมีแมงกะพรุนอยู่ด้วยนี่นะนี่นะนี่นะแรงแน่นอนรอบนี้นี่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 ฟองน้ำระเบิดอุ้ยฟองน้ำระเบิด
海のちぎりよ。
24,000อู้ฟองน้ำระเบิดแรงอยู่เมื่อกี้เป็นหุ่นยนต์มันเลยเบา ฟองน้ำระเบิดฟองน้ำระเบิดนี่เรียบร้อยปิด job ด้วยฟองน้ำ มาดูกันว่าเราจะได้ artifact ดีขนาดไหน มาโอ้ artifact ไม่ใช่ artifact เรซินเต็มมากเลยอะผมผลานให้นะ โอเค มาดูกัน อายาได้3ชิ้นโอ้ นาฬิกาโจมตีโอ้แต่ไม่มีคีย์เลยตรงนี้ เฮ้ยดอกไม้ไม่แย่นะฟื้นฟูพลังงานอัตราครินี่ลองอัพได้นะครับ ลองอัพได้ ส่วนหมวกนี่ก็ช่างมันนะฮะ ก็นี่แหละก็ประมาณนี้นะ ฟาร์มยาวๆไปได้เลยนะฮะเอ้ยอย่าลืมแบบแบ่งเรซินไป อัพเวลด้วยนะจำได้ว่าเวลมันยังไม่สุดเนี่ยเซียงหลิง80เองเฮ้ยเนี่ยฟาร์มมันเนี่ยอีกไม่กี่ครั้งก็ได้แล้วนะ แล้วก็โรซาเลียก็เนี่ยค่อยๆฟาร์มขึ้นมาคือการมีเซียงหลิงเนี่ยจะทำให้การฟาร์ม artifact น้ำแข็งง่ายขึ้นด้วยอนาคตภายภาคหน้าเนี่ยมีตัวน้ำแข็งมาจะไปฟาร์มดันนั้นน่ะภูเขาน้ำแข็งอ่ะมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ โอเคก็จบทั้งหมดทั้งมวลแล้วสำหรับ ID ของคุณ Eden X นะครับก็ขอให้ได้ตัวที่สมปรารถนานะครับไม่ว่าจะเป็นอายากะหรือคาสึนะแล้วก็ขอให้ได้เป็นเมียคุณเย่หลานด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆสำหรับ ID นะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับแน่นอนว่ามีอะไรคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับอยากเห็น ID แบบไหนก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะเพราะว่าผมเนี่ยจะได้เอาที่ทุกคนคอมเมนต์มาเนี่ยไปโพสต์ในกิจกรรมอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
海を泳ぐ魚でさえ進む先を決められるように、
สำหรับวันนี้ลากับเพลงก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
生きとし生けるものの意志は全て深海の加護。ふっ、ソーラ。